ใช่ค่ะ พามาดูในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดปัตตานีกันบ้าง ทางด้านจังหวัดปัตตานีเองทางด้านของรองผู้ว่าค่ะ ก็ได้เร่งรัดนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยติดตามการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในตำบลที่ฉีดวัคซีนไม่ถึงเกณฑ์ที่จังหวัดกำหนดค่ะ นายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ ได้เชิญผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น นายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเร่งรัดค่ะ การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในตำบลที่มีความครอบคลุมการฉีดวัคซีนต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ เพื่อให้การควบคุมและก็ป้องกันโควิด สิบเก้า และก็สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting ด้วย ที่ห้องประชุมพญาตานีชั้น สี่ อาคารกลศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับจังหวัดปัตตานีก็มีการดำเนินการฉีดวัคซีนไปแล้วกว่าร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด โดยพบว่ามี สิบห้า ตำบลค่ะ ความครอบคลุมการฉีดวัคซีนต่ำกว่าร้อยละ ห้าสิบ ในพื้นที่ของอำเภอหนองจิก แล้วก็อำเภอมายอ อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอยะหริ่ง และอำเภอยะรังค่ะ ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้ขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย ว่าให้ว่าให้เข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นไปตามเป้าหมายร้อยละ เจ็ดสิบ เพื่อที่เตรียมค่ะจะผ่อนคลายมาตรการต่างๆ โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดก็คือการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ พร้อมได้กำชับให้หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยตั้งด่านจุดตรวจกำชับให้เข้ม แล้วก็ค้นตามคำสั่งจังหวัดเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชนและก็หมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นการเร่งฉีดวัคซีนกันนะคะ ในส่วนของจังหวัดปัตตานีค่ะ